ถอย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 เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก สวย อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลบได้รีเลือดขอรีเลือดก่อนครับสวัสดีครับผมมาอยู่กับผมในเกม Ghost of Tsushima นะครับโอ้โห แม่ต่อ part ที่แล้วก็คือ
どの伝説をお聞きになりますかな。
ก็จะเป็นของ นี่ อุ้ยเราก็ใกล้จะจบแล้วนะใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นกระแสสงครามนะครับผม อันรองสุดท้าย โก
これはわしも好きな話。
เราจะไปแบบเร่งด่วนในคลิปนี้มันจบเร็วสักประมาณห้านาที <laughs> ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับผมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ ใครมันจะจบได้ไปในห้านาทีโอ้บ้าเปล่า ขนาด
勝負の
โหมดไอ้นั่นอะ
行方。
ระดับง่ายอะผมยังจบไม่ได้เลยห้านาที หรือมีคนจบจบได้ผมก็ไม่รู้กันนะคือเขาน่าจะเซียนอะ
黒々としたカラスの羽が風に運ばれてきた。これは天狗が近くにいるという証だ。
สวูสุกินามาโฮ เอ้ยมึงใครนะ เอ้าเห็นเฉย ไม่มีมีกาด้วยนะฝั่งนู้นธนูหมดแล้ว ธนูหมดแล้วก็ต้องไปเอาธนูก่อนแล้วก็มากำจัดอีกาไม่งั้น โอ้แล้วอยู่นี่ด้วยเปิดสมุนไป
私は百発百中さ。
ไป ยิงใครอ่ะ เอ้ยยิงใครวะเดี๋ยว เออ เนียนเลยโคตรเนียนเลยอันนี้ เนียนอยู่ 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 <laughs> ไม่ช่วยดูกูเนียนได้ไงวะ สมุน โบะ สวย สวย ยังไง อีกาอยู่ไหนวะ เวียนให้อีกาก่อน ได้แล้วเก็บธนูไว้เล่นกับอีกาด้วย ธนูเป็นอีกาอย่าบอกนะธนูวิญญาณนะ ธนูวิญญาณเราต้องเก็บตรงไหนแล้ว มันมีปะ ให้เก็บธนูวิญญาณอะต้องมีสิ ไม่มีเหรอ หรือว่ามันยืนตรงที่ไฟมันก็เลยดูแบบสว่างจ้า เออใช่น่าจะยืนที่ไฟ สวย อีกาหมดยังอะ ใครออกมาวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกตาฟาด
驚いただろう。
นี่ไงอีกา กา สวย เฮ้ย เห็นได้ไงวะ สวย สมุดเราโคตรดีนะ ป่ะ กระโดดทิพย์ สวย มันบอกให้ตามหามนต์คัมภีร์ ไม่รู้ว่าในนี้มีเปล่านะ ถ้าไม่มีอาจจะได้อยู่บนเรือแหละ วิ่งไม่เจอนะจ๊ะ อยู่ไหนอะ มีปะ นี่ไง
この巻物、何を書いたものだったか。
สุดยอด น้อยอยู่ですだ。いいですね。อยู่ที่บางกู สวัสดีจ้า แล้วผาก็มุมไง ผาก็มุม ผาก็มุมไง อัดสองตัวไปเลย สมุนมา ไป โก
自慢の弓だよ。
กระทืบมาซะ ไปข้างล่างอยู่ข้างล่าง พนม โอ้เยอะเหมือนกันนะ โบะ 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 สวย โบะ สวย ไปเลยจุดระเบิดเหรอฮะ จุดระเบิดเหรออุ้ยอุ้ยเอ้ย สวย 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 โคตรดื้อเอาไปกิน ไปกิน ไปกินโลแตก โลแตก โลแตกโลแตก
モートの船乗りを打ち倒し、クロードは
ฮ่าฮ่า
船を沖へと走らせる。
อืมโอ้เสียง ให้เสียงเกมมันดังนะ โอเค ลดลงมาละ ไอ้นี่ เอาไม่มีธนูให้เก็บเลยเนี่ย โห แย่เลย เอ่อ ไปไหนต่อนะ อ๋อ ทางนี้ ขึ้นไปปุ๊บเราจะเจอกับวิญญาณใช่ไหม ตาฟาดไม่เห็นหรอก ตาฟาดพนุ่ม ตาฟาด
私は百発百中さ。
ชิบหายไม่มีธนูเล่นเลย เฮ้ย สวย สวย ตาย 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 เฮ้ย เจอปุ๊บ มิสเตอร์ตีอยู่ไหนวะ อ๋อ เพื่อนยิงตายไปแล้วเหรอ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บแครี่มันติดนะเมื่อกี้ สวย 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 ไม่ค่อยอยากจะใช้ท่าไม่ตายพวกนี้เลย มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โรนินเหรอ เฮ้ยโรนิน โอ้ย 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 สวย เอ็นเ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 นมา นะมา โบ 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 ยังไง ยังไง เอาธนูก่อนเลยพวกเนี้ย สมุน
自慢の弓だよ。
โลนี่นะโลโลนี่นะไม่ชอบที่แคบออกมาพนม โลนี่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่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  เมาป่ะเมาป่ะ ลาช็อตลาช็อตเพื่อนไปหนึ่งคน ยังไงครับผม เฮ้ยมึงใครนะโลนี่นะ โลนี่นะ ยังเหรอ อุ้ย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 เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ สวยสวยสวยดินี่ก็สวยดิ มา อิโนคุมิกากุระ อิโนคุมิกากุระ เตรียมตัววิ่งกันให้ไวนะ ไป
折
ไป ไป
哀れな魂は霧の中に消えていく。
go go go
すると、クロードを足止めしようと、
วิ่งให้เร็วที่สุด
別の船が追いついた。
ของอะไรไม่เก็บแล้ว
クロードめがけて
มันมาแล้ว
容赦なく火の矢の雨を降らせる。
มันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอเคหนีทันเฮ้ยยังอยู่เหรอเด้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 อ โอ้เกือบตาย โอ้ โอ้โหเสียเลือดเลย โอเคไปแล้วมีกองอยู่เนี่ย สุดยอด สมุนปะ
自慢の弓だよ。
กระทืบซะ มีผีช่วงนี้
荒々しい熊が
เอ้า มองเห็นได้แค่นี้อ่ะ
主の蒙古兵を守るため見張りをしている。
ธนูสแกนกัน นี่ไงหนึ่ง โบะตายมีป่ะตรงนู้นอีกหนึ่ง โบะสวย แล้วก็ตรงนี้ โบะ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 ยังไง มีป่ะ มีตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเยอะเยอะเยอะอยู่ ต้องไปหาที่ดีๆกันที่ดีปุ๊บ แล้วก็กดถ้าไม่ตาย บุ้ม ตายป่ะ ตายสวย โอ้ตายเกลี้ยงเลยอะสุดยอดจริง ธนูเหลือเจ็ด เสียดายนะ เราต้องไปยิงให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเก็บ มีเลือดป่ะโอเค หมุน
私は百発百中さ。
เฮ้ยหมีเห็นได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่จะลงมาทางนี้ ขึ้นดิ ฮะ หมีมันขึ้นได้ไม่ได้หรอก ใครเห็นปลา โดโซลงซะ ไหนอะหมี เกาะสิ เกาะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เกือบไปแล้ว
クロードに戦いを挑む死霊兵はもういないようだ。
เก็บธนูก่อน ชึบ ปั๊บโอเค ธนูเต็ม วิว
クロードが目指すのは
โอเคเข้าประตู
残る死霊兵の水軍、
เฮ้ยรอบนี้มันจะชิวนะ
そして隊長スクバタール。
ชิวอยู่ชิวจัดเลย มาแบบโคตรง่าย ใครก็อะไรอะ ไปไม่ได้พ่อหนุ่ม
クロードが降り立ったのは海賊たちの隠れ家。
ผมมาคนเดียวไง มันต้องไปกับเพื่อน
近辺の海賊たちがスクバタールに仕えるためこの地に集まっていた。
เราจะมาลุยเดียว ยิงแบบประหยัดธนูก็คือขึ้นไปข้างบน
スクバタールが対馬を制した暁には金銀財宝と住処を約束したのだ。
จริงๆไอ้ตัวนี้ก็ธนูไฟก็ได้มั้ง ติดพิษตายปะ นี่วิ่งมาอีก นั่นเลือดไหลตาย ปุ้ม หมดยังหมดแล้ว เก็บธนูไป แล้วฉันนั้นสำคัญแค่ไหนไม่ไม่สำคัญเราจะไปกันต่อ <laughs> มันมีสาวกปะ
道の先から数えられぬほどの鬼がこちらに向かっている。奴らの狙いは一つ、
มีเกียร์หนึ่งสองสามคุ้มป่ะเนี่ยถ้าไม่ตายเนี่ย
クロードの首だ。
ไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ธนูมีเยอะป่ะธนูมีเยอะอยู่ ขึ้นมา ไอตัวนี้ตัวใหญ่เหรอ โอ้ตัวใหญ่จริงเลย เฮ้ยอย่าขึ้นมาไหน นี่ ตายป่ะไปสมุนมา go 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 อิโนกุมิกากุระ go อิโนกุมิกากุระงากุงากุแต่ ดียัง ยังมีอีกเหรอ แพแพรรี่รู้จักแพรรี่ป่ะแพรรี่ มีป่ะมีป่ะ มีป่ะมีแล้วโอเค ไปทางนู้นกันดีกว่า ธนูเลยสามลูกอะขอยิงแถวๆนี้มีไหมวะ ว่าถ้ายิงสามลูกผมจะได้ไปเก็บตรงนั้นไง เราจะได้ประหยัด ด้วย อ่ะขอยิงอ่ะสามดอกนี่แหละ ให้ปุ๊บแล้วก็ไปเก็บทางนู้น <laughs> ถ้าจะให้ประหยัดก็ยิงมีธนูไฟนี่ธนูไฟก็ได้ ไม่ไปเล็งนู่นวะ เล็งตัวใหญ่เฉยเลย เล็งตัวเล็ก โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะไม่โดน อุ้ย มีเก็บตรงนี้ไปไหนหรอวะ อยู่ไหนล่ะ ผมตาลายอะตาฝาดอะ มีสิ เอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ฝั่งไหนวะ น่าจะฝั่งนู้นแหละ ไปไหนละ ตายจ้ะใช่ เราไปฝั่งนู้นต่อเออใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลืมไป ลืมไปว่ามีตรงนี้ ปุ๊บ สวย ตรงนี้อีกาใช่ไหม โบะตายอีกาตาย โบะสวย โบะสวยมีวะ ใครตรงนั้นใครมา ใครมันแอบอยู่ อันนี้แอบใหญ่เลยอันนี้ หมาชัวร์เลย ใช่ไหม หมาจริงด้วย มีเยอะปะ ตัวเดียวเอง จบโรนิน มีปะสแกนก่อน ไม่น่ามีละ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ จะเหลือฝั่ง ฝั่งนี้ นี่ไงลืมเลยถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายน่าจะคุ้มนะ บุ้ม คุ้มจัด โคตรคุ้มเลย โคตรคุ้มเลย แอบทำไมล่ะพ่อหนุ่ม แอบทำไมล่ะ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยมันแอบว่ะ อ่ะเอ้ยกอดทันได้ไง เฮ้ยมันไปไหนอ่ะ เอาไปเอาไปเอาไป เอาไป ตึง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 เด้อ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  เฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นมันไอ้นี่ กำลังขุดอะไรไม่รู้ ก็สู้กัน ตาย อันนี้จะหมดแล้วนะ ตัวจับพีก่อนเลย ใช่หมดแล้วฝั่งโน้น เก็บธนู เก็บธนูก่อนได้ไหม เก็บธนูก่อน เฮ้ยจึ๊บปุ๊บ เฮ้ยจึ๊บปุ๊บตรงนี้มีปะไม่น่ามีมั้ง ไม่มีน่าจะมีข้างบนแหละ ขึ้นเชือกนี้ได้ไหม เอ้าล่วงอีก โอ้ เฮ้ยอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นโอ้โหลืมเลย ลืมเลย ไม่ได้ทำไม่ตาย
自慢の弓だよ。
โบะ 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 มาแล้ว โอ้โหโอ้โหแบบอิ่มอิ่มอะ เอามาอิ่มปะ ไม่ได้ถึงตัวหรอกพ่อหนุ่ม <laughs> ตุยกัน
これで勝ったと思うてないぞ。
ฮะ
玄人めが。
อันแน่อันแน่ แอบเลยจ้าแอบเลยจ้าแอบเลยจ้า แอบเลยจ้า เฮ้ยยังมีเหรอ เฮ้ย หมุน
驚いただろう。
โอ้โหลืมลืมใช่ไหมลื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 มตรวจจับผีก่อน เฮ้ย ถอยก่อน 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 ลงมา เฮ้ยเป็นลิงอะไรกันรุนนะเอาหลุดเลย เอ้า มันเลงไงตัวเลือดเลือดเยอะก่อนนะ เราจะผีใหม่สิ เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ ทำไมมันต้องวิ่งอ้อมขนาดนั้นเนอะไม่เข้าใจ อ้อมมาดักอะไรเนี่ยให้เพื่อนมันดัก
私は百発百中さ。
โก้ ถอยก่อน อิโดกุมิเอาละ ถอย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  ถอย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 เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก สวย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบได้รีเลือดก่อนรีเลือดก่อน รีเลือดก่อน เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ อย่างเซียนหลบวิธีการหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโหมันกวาดดักหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ กวาดดักหน้าขนาดนั้นเลยอีกตัวอยู่ไหนวะ ตายแล้วเหรอ ตายมาตายมาแล้วยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ทำตายมา เฮ้ยมันไปเรียกพวกมันจากไหนวะเฮ้ยทำไมมันลืมเลย
驚いただろう。
โอ้โหแม่งวิ่งอ้อมชิบหาย อือหือ ไม่ไหวแล้วนะ เดินไม่ไหวนะ มานี่ดิ มานี่ดิ มานี่มานี่ดิ
筑波タマは倒れ、
โอ้เนื้อเลยโอ้โหมันรู้มาก รู้มากจัดเลย
対馬から離れていく。
โอเค
クロードは勝利の喜びをかみしめたが、イオとの決戦が迫っている
จบละ ありがとうございます
明らかであった。
ถึงมาดูรอบนี้ว่าเราทำเวลาเท่าไหร่ อืมยี่สิบนาทีถือว่ามาตรฐานมาตรฐาน ไม่ไม่นาน ไม่สั้น เราได้ตำนานมันด้วยนะตำนานมันหนึ่งชิ้นแต่ของก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า พวกนี้ผมได้หมดแล้ว ดีอยู่ ที่ที่ต้องการก็จะมีพวกไอ้นี่แหละไอ้ อะไรวะ ตำนานเอ้ยไม่ใช่ตำนานไอ้ถูกสาป แต่ถูกสาปไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยอะ ทำไมไม่รู้มันสุ่มยากอะมันคือมันสุ่มมันได้ยากมาก
数々の手柄、その一つをお話ししましょう。
โอเคผมก็จบกันไปแล้ว นี่คลิปนี้ลืมบอกว่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนชุดแล้วนะ นี่ไงก็โคตรเท่ ดูหน้ากากด้วยหน้ากากตัวอะไรไม่รู้ หนูหรือกระต่าย <laughs> น่าจะหนูนะ เออ โอเคผมก็จบไปแล้วไว้เจอกันคลิปใหม่ part หน้า น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะ
どの話にいたしましょう。
สุดท้ายแล้วของไอ้นี่ในเรื่อง โอเคผมไว้เจอกันใหม่ บุยบุย